ได้ยินแล้วแหมคนรุ่นอย่างคุณโรจน์เนี่ยอยากจะรำเคลียร์อยากจะทำเงี้ย โอ้มันชอบ ฮะ ทำไม่ทำได้น่าจะทำได้ ทำได้อ่ะอยากฟังว่ะ อยากฟัง
ไปทำเองอยากฟังเหมือนกันเร็ว
พอสิได้ไหมว่า
มันไม่ได้แหล่แบบนี้อะ
เอาเธอทำยังไงอ่ะมาดิทำดิอ่ะลองทำดูดิ
ตายแล้วเขินจัง
เนี่ยกิ้งกากิ้งกือเนี่ยเราเราเรา
ผมว่าครูพักรักจำนะครับไม่เคยฝึก
ดี เอาเลย
อะไร
อืม
สู่เอริเย็นเมื่อยามค่ำพารถจากถ้ำจากแม่รี
นี่เลย
กล่อมนอนนิทราตื่นมารันทดโอ้ พระรถลืมมาละสิสุดจำใจเอ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห เดี๋ยวกัน ดีมากมีคนสืบทอดแล้วมีคนสืบทอดแล้วดีมาก เธออย่าลืม นี่ อย่าลืมนะเธอต้องไม่ไม่ไปทิ้งเพลงแบบนี้เลยล่ะเธอจะทำได้ทุกอย่างโอเคดีมากดีมาก